Good morning สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน จากประเทศ Serbia ยุโรปตะวันออกนะคะ ฟ้าสางที่ Serbia อ้าว มีคนเข้าซีนด้วยเฮ้ย <laughs> มีคนออกไปทำงาน เจ็ดโมงนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้า ฟ้าสวยๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ฟ้าสางที่ประเทศ Serbia ค่ะ ฟ้าสวย ฟ้าสวยจังเลย ฟ้าสวยมากๆเลย ออกไปซื้อของค่ะ ช้อปปิ้งแต่เช้าเลย ดูพลขับทำความสะอาดรถรอ <laughs> ปัด ปัดน้ำแข็งใหญ่เลยดูสิ ดูปัดน้ำแข็งออกจากหน้ารถ ดูซ้ายดูขวา ต้องมาเปิดฮีทรอนะคะ ต้องมาเปิดฮีทรอ Hello Good morning ไปเนาะ จองมะม่วงลูกโตหมดก่อนเลย เราไปดูมีแต่ลูกเล็กๆ ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ ดูกระถางดอกไม้ป้าอ้อ เขาย้าย เขาย้ายออกมาจากฝั่งโน้น เขาจัดต้นคริสต์มาส จัดต้นคริสต์มาส เลยรดน้ำให้หน่อย ฉ่ำๆแล้ววันนี้ เดี๋ยวปีหน้าจะเอามาไว้หลายๆกระถางเลยรู้ละที่วาง ที่เก็บ ดอกต้นไม้ เก็บกระถางดอกไม้ บล็อกเมล ตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์ นี่ของเรา ห้า ห้าสิบหก นี่อาร์ซิช อยู่ห้องห้าสิบหก ชั้นที่สิบเอ็ด ไปจ้า ออกไปข้างนอกกัน เห็นมามามาอ้วนเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนนะว่า เอาเอาเอาอยู่กลางถนนเดี๋ยวรถเหยียบขี้แตกนะเอา ไปเข้าบ้านไป เห็นมาม่ากลับบ้านมันเป็นสะดิดสะดิ้งไงเผื่อ ไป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 เดี๋ยวรถเหยียบขี้แตกนะไหม ว่าว่าสะดิดสะดิ้งจังลูกสาวบ้านไหนวะ ลูกสาวบ้านไหนวะสะดิดสะดิ้งยังไงเนี่ยกลางถนนนะเนี่ยลูกมา กลางถนนเนี่ยมาแล้วแล้ว ไอ้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้เข้าบ้านเราแล้ว เข้าบ้านเราแล้ว พาเพื่อนๆมาส่อง ต้น มะกรูดต้นมะนาวในห้องใต้ดิน เอามาเก็บ เอามาหนีหนาว เอามาหนีหนาวไว้ตรงนี้ห้องใต้ดิน ดูต้นมะกรูดนะแตกแตกยอดมาอยู่นะคะดูสิเนี่ยแตก แตกมาหลายยอดเลย ใบก็โอเคอยู่ ต้นใหญ่และเก็บยากมากๆเลย ยกลำบาก นี่ตะไคร้ต้องขุดมาไว้แบบนี้ อาทิตย์หนึ่งก็มาหยอดน้ำให้ นี่ป้าออยหยอดน้ำเปียกๆแฉะๆอยู่เนี่ย มาหยอดน้ำให้ ใบมะกรูดก็เก็บใช้ได้นะคะ ห้องมืด เปิดไฟไว้ เปิดไฟให้ เปิดไฟช่วงเช้าให้สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ช่วงที่ไฟราคาถูก สิบเอ็ดโมงไป ไฟจะ ไฟจะแพง ช่วงที่มิเตอร์ ไฟแพง ไฟราคาปกติขึ้น เราก็เปิดช่วงที่ไฟถูกๆให้ ตั้งแต่ หกโมง ตีห้า หกโมง เจ็ดโมง ช่วงที่คนตื่น เปิดให้วันละ สามสี่ ชั่วโมง พอได้แสง ไหนๆก็ได้ออกบ้านละ ออกสำรวจผักหน่อย ได้กินเรื่อยๆนะ ผักเนี่ย ดูคะน้า คะน้าก็คลุมไว้ให้เรียบร้อย กันหิมะทับต้นคะน้าหัก สปริงได้เก็บ สปริงได้เก็บใช้เลยเนี่ย ปลูกไว้ก่อนหนาว ไม่โต ไม่งาม ไม่โต ไม่ตาย คะน้า คลุมไว้อย่างดีเลย ถ้ามีแดดนะ เขาโตแล้วล่ะเนี่ย บ้านป้าอ้อนี่ไม่มีแดดเลย แดดส่องไม่ถึง บ้านเขาสูง บ้านเขาบัง ตรงนี้เป็น เป็นแปลงหอม ต้นหอม ได้ใช้นะ ใบเขาก็ยาวๆ เด็ดใบมาใช้ต้นหอมอะ คุมไม่ให้หิมะทับต้นหอมหัก เข้าบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านละ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เห็นมาม่ากลับบ้านมันเป็นสะดิดสะดิ้งไงพ่อ ไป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 เดี๋ยวรถเหยียบขี้แตกนะไหม ว่าว่าสะดิดสะดิ้งจังลูกสาวบ้านไหนวะ